สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้หงส์ ชาแนล นะคะ ดูเห็ดกันนะคะ เริ่มงอกแล้วนะคะ นี่หนึ่งช่อนะ สวยไหม กำลังงอกนะคะ ต้องเก็บพรุ่งนี้ สวย นี่ไง นี่ไง พี่น้อง กำลังงอกนะคะ ตูดตูดตูด นกตัวนี้ร้องเพราะเพราะ ไงแกง ได้พอแกงเลย เพิ่งได้ 3 วัน เนี่ยวันที่ 3 ที่ทำมานะคะ พี่น้อง โอ้ย ยุง ยุงกรุงเทพนี่กัดจะเตะเจ็บนะ ก้อนละ 8 บาทนะคะ 7 12 17 20 25 ก้อนนะคะ ทั้งหมด 25 ก้อน ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชม ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกิ้งกริ๊ง กดติดตามให้เจ๊หงส์ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ ไลฟ์นี้ลงก่อนนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองทุกๆ ท่านนะคะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ บ๊ายบาย